ดีครับคลิปนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อกี้เพิ่งดูหนังนะครับเรื่อง thestone นะครับ คนแท้พระเก๊เอ้ยคน พระแท้คนเก๊ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละครับก็คือเป็นหนังที่เป้อารักษ์นะครับเป็นผู้กำกับเนาะเป็นหนังเรื่องแรกเนาะแล้วก็เลยไปดูนะครับเพราะว่านี่มีเจ้าบัตรใบนี้นะครับบัตรเอ่อ บัตรเครดิต อี ออน เอ็ม เจน นะครับก็เป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับก็คือสามารถที่จะดูหนังในเครือเมเจอร์ได้นะครับหนึ่งเดือนต่อหนึ่งที่นั่งเนาะทีนี้เราก็ลองใช้สิทธิ์ดูนะครับโดยก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์เนาะเราต้องมีการใช้บัตรเนี้ยสักนิดนึงนะครับของผมก็ใช้วิธีไป เติมน้ำมัน รถนะครับก็ใช้บัตรใบนี้ปุ๊บก็ถือว่าเราได้เปิดสิทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เอาไปใช้ตัวนี้ได้โดยนี่ผ่านในแอปนะครับผมตัวแอปของ อี ออน นะครับแล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของ การ์ดนะครับผมเขาเรียกว่าการ์ดไฮไลท์เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะใช้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับโดยสิทธิ์ตัวนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ของตัว เอ็ม เจน นะครับก็คือนอกจากที่จะดูหนังฟรีได้แล้วเนาะแล้วก็จะได้ส่วนลดต่างๆด้วยลองมาสมัครดูแล้วกันนะครับในส่วนของเอ่อตัว เอ็ม เจน ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าที่จะมาพูดถึงก็คือ หนังเรื่องนี้นะครับ รู้สึกไม่ได้ดูหนังไทยมาสักพักนานมากๆเหมือนกันเนาะแล้วก็ ลองมาดูเพราะว่าในส่วนของ บัตรฟรีตัวนี้แหละก็เลยอ่ะลองมาเปิดใจดูเพราะคิดว่า น่าจะโอเคมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าขอพูดไม่สปอยแล้วกันเนาะก็คือเป็นหนังที่ค่อนข้างโอเคแล้วกันเนาะใช้ ให้คะแนนตรงนี้เลยสักเจ็ดละกันเจ็ดเต็มสิบนะครับผมก็ถือว่าเป็นการดำเนินเรื่องได้ โอเคพอสมควรนะครับแล้วก็มีจุดพลิกอะไรต่างๆพอสมควรนะครับแล้วก็แต่ว่าก็พอพอจะได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ จะบอกว่าฮิวโก้เล่นดีมากนะครับผมแล้วก็คุณ คุณนพพล ใช่ไหมแกชื่อนพพลไหมอ่ะแกเล่นดีมากจริงๆนะครับเล่นถึงบทบาทดีเลยนะครับแล้วก็ ที่เหลือนะครับ เล่นดีนะ เอ่ออาอายน้องอาอายเล่นดีเนาะเล่นน่ารักสดใสดีนะครับแล้วก็ อ่าโอเคเลยนะครับกับเจ้านายก็โอเคเจ้านายดีแต่ว่า รู้สึกเอ่อเข้าใจ character ของเขาเนาะในส่วนของ หนังที่ทำให้แบบ มันพูดไม่ถูกกันต้องไปดูในหนังแล้วกันนะครับแล้วก็ใครอีกล่ะ ก็มีเอ่อ มีจ๋ายอ่าจ่ายจ่ายอันนี้ก็เล่นก็ดีครับก็เล่นดีเล่นดีเล่นใช้ได้เลยนะครับแต่ที่ประทับใจก็คือในส่วนของเอ่อคุณนพพลนะครับแล้วก็คุณฮิวโก้ เล่นดีจริงๆอยากให้ไปดูจริงๆครับหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่คิดว่า มีโอกาสนะที่จะเข้าเขาเรียกว่าไงเข้าสู่ หนังขายดีรายได้เป็นล้านเหมือนกันนะ เพราะว่า น่าจะโอเคแหละ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจมั่ง แต่ว่าสำหรับ thestone เรื่องนี้นะครับ ผมให้เลย เจ็ดเต็มสิบ ไปดูกันได้นะครับผม เป็นหนังที่ค่อนข้างโอเคแล้วกันนะครับ นี่แหละ บ๊ายบาย